เดี๋ยวน้อยน้อยเอาหน่อยนั่นหน่อยเอานั่นหน่อยบักนี้ใหญ่อะนะ
เออมึงก็ยังสู้มาสู่สี่กูดู
เอาละแม่สุกแม่
โอ้ยแป๊บนึงดู
มันก็แยงแค่แยงว่าเนาะสุกขึ้นละแม่ เอาทำไม
นี่มึงอย่าว่าเฮงมันพาดเลยเห็นบ่ จะได้กินวันนี้มักม่วงนี่นะ
เอาก็มึงสุกพอดีเนาะ
มึงอย่าปากอีแสง กูบอกว่าอย่าปากอย่าปาก
กูมาได้เบา
โอ้ยมึงปากมึงกินดิ
กูไม่ได้เบา
อีหยัง อีหยังสูอีหยังสูผู้วุ่นวายเทศสองคนนี่นะ
ไอ้น้อยเด้
จะกินมักม่วง
กินม่วง
เออ
ฮ้อนๆจังซี่กินม่วงขี้แตก
บ่แตกดอก
บางทีบ่ต้องกินเดี๋ยวไอ้พาไปเที่ยวประตูน้ำ
ประตูน้ำ
เออ
กูไปปัดอีกของอีน้อยมาเลยใจ
เออ
เขาเอาไปซื้อเครื่องเนาะ
ไอ้เดี๋ยวไอ้สิทาอยู่นี่นะ
เออ
ไอ้ทาอยู่นี่
เดี๋ยวจะเข้าไปแต่งตัวกันเด้อ
ฮะ
พาแป๊บนึงมาแต่งตัวกัน
ไปแต่งตัวก่อน
แต่งตัวให้ยังไง
เอาเงินไปพร้อม
เอาไปประตูน้ำเอาเงินไป
ต้องเอา เสียเงินไปเท่าเดียวเอาจากห้าหกพันก็พอแล้ว
เออไปไปไป
อีหยังวะ ไปประตูน้ำไม่ซื้อก็แต่งตัวโอ้ยซุ่มผีปอบปาดไข่มดแดง โอ้ยซุ่มห่าเลย
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ปาดพี่เสียง
ไป ฮะ
มันคือแต่งตัวดีแท้
เอาไปเล่นประตูน้ำเนาะ
บ่
พอไปหาหกพันพอว่าพอยืมเงินจัดเด้อเด้อ
เอากูสิเอา
จะไปซื้อสุดใหม่จะก็เจ้าขายเครื่องไม้หลายอยู่นั่น
เอาไปยังวะเงินวะ
จะซื้อสุดไปสุด
กูเลยตั้งแต่กูมาไทยกูอยากอยากไปเล่นในประตูน้ำนี่นะกูเคย
ไป
มึงคือว่าบอกซะน่ะ
ไปจากเทื่อ กูอยากไปอุ้ยเจ้าคือ
ไป
ไปไปไปเสร็จไป
พร้อมแล้ว
จะยิงเซอร์ไพรส์เอาว่ะ
เออซื้อไปไป
ของขวัญนะ
ไวๆเด้อ
มามามา
ไปไปไป
เอา
รถเยอะใส่
รถทางพี่พ่อแม่นหรอ
ฮะ
รถ
ไปทางนี้บ่
อือ
ไปเสร็จไป ทางนี้ก็ไปได้คือกัน
ก็รถอยู่ทางพี่ตัว
เออไปได้ทั้งกันไปไปเขียวยัง
ไปอีแสงกูขี่นั่งหน้าเด้อกูจะขี่นั่งหน้า
เอา
ไปไป
กูสิมาขี่ทั้งหน้าหยัง
ไป ไปแม่ไปขับรถแม่
เดี๋ยว
ดี
มาพี่ก่อน เอาไว้นี่ละรถน่ะ
เอาไปขับเอาไปใส่ก่อน
มา มาพี่ก่อนหุ้ย
นี่ไปใส่กระบุงแล้วเวียกแล้วงานจ้าเพื่อนเนาะที่ไปเลยก็ไม่ได้ไปเนาะอู้
ขอเงินน้ำเมียว่ะ
ฮะอะไร
ขอเงินน้ำเมียว่ะ
บ่ละ
บางการแต่งตัวดูปะนั้นที่ไปประตูน้ำอู้ใส่ส่งขัดขาใส่เกาอีแตะโอ้ย
เอาไปใส่
บ่ได้ใส่เงินให้ประตูน้ำนะ
บ้าน เจ้าหัวจักกระเจ้าว่าคือไม่ได้ใส่เงินไปหอประตูน้ำไม่ได้ใส่เงิน
โอ้ยกูก็เห็นมาแต่น้อยพุ่นเนาะ
บ้าน
จะไปตลอดว่ะ
เออ
อีแสงสงสัยไอ้กูหูจักเจ้าของ
ยามเช้ากูก็มา
อู้
บ้าน
เออยามค่ำกูก็มา
บ้าน
สูต้อง ไปดูดูบัดนี้ไปดูดู
อุ้ยน้องกูดีใจ
อุ้ย แต่ว่าไปดูเขาไม่ได้แต่บ่มีเงินเก็บอ่ะนะ
หัวใจกูคือสั่นจุ๊บจับจุ๊บจับอู้
หลังขนาดยังพอได้ดิ
นี่คือ ประตูน้ำที่เฮาสิปล่อยน้ำลงไปคลองไปพี่น้องได้ใส่เข้าใจปะเอาเอาเบิ่งเบิ่ง เจ้าเว้ยพี่ไหนเห็นปะพูดน่ะพูดน่ะน้ำ
ตูน้ำ
น้ำบุญน้ำบุญน้อย เนี่ยน้ำบุญเป็นฟองกูนะ นี่เห็นว่าเวลาเขาปิดเขาก็ปิดประตูตัวนี้จึกลงนี่เวลาสิเปิดเขาเปิดขึ้นอืดเขาเอิ้นประตูน้ำ เย็นเย็นโอ้ยอยากโดดเด้อเนาะ
โดดทำไม
ฮะ
อ๋อ มันบ่แม่นประตูน้ำอันนี้มันอยู่กรุงเทพนะ
ที่เขาขายเครื่องหลายๆฮะน่ะ
เอาไผว่ากูสิไปพุ่นเด้อนี่
ก็เจ้าเดินที่พาไปประตูน้ำน่ะ
กูว่าประตูน้ำคลองนี้
ว้าย
เอาสู้เข้าใจยังผิดบ่นี่
น้ำคลองนี่ไผสิอยากเป็น
เอา ประตูน้ำนี่แหละกูว่าป้องเยี่ยมน้ำดิ
อ่ะก็ประตูน้ำอันนั้นเขาเอิ้นประตูน้ำ
กูผิดบังไหนล่ะสู
ก็เจ้าผิดเจ้าบอกผิด
ผิด บอกผิดหยัง
เอาเจ้ามาสิพาไปประตูน้ำ
นี่อิหยังสั่น
ก็ประตูน้ำ
อัน
แต่แม่นบ่แม่นประตูน้ำอันนี้
ประตูน้ำที่เขาต้องขายเครื่องอะไรนะ
โอ้ยไปสิไปมีเงินไปสิพุ่นเนาะ
เอา
แต่เงินสิเขาซื้อเขากินกับบ่มีอยู่สิหาหาสแตกบ่
โอ้สิพามาเล่นน้ำก็มาเล่นน้ำเนี่ยประตูน้ำประตูน้ำ
ก็ประตูน้ำตัวนี่ เออมึงว่าหลังคาน้ำซะบ่ โดดทำไม
โอ้ย
อิหยัง
ต้องไปประตูน้ำ
อยากไปกับประตูน้ำน้อยๆ
ประตูน้ำอันนึงอะนะ
น่าเย็นเย็น
เออ เห็นวะเห็นวะเห็นวะ โอ้สุดมันคือคือเนี่ยเสียงเออไอ้น้อยลงไปเล่นไปน้อยน้อย
โอ้ยอยากไปประตูน้ำ
เอากับ
อ่ะเย็นเย็น
ประตูน้ำตัวว่าล้อรถล้อรถตินี่ประตูน้ำ
ประตูน้ำที่เขาต้องขายเครื่องเลยล่ะเรียนแถวกันสับลาบที่นะสับลาบ
โอ้ยกูมีเงินหาไปพุ่นดอก
เอาเจ้าก็มีนะดูน้ำแดงก็บ่มีบ่มีบ่มีแล้วมือไหนจะสิมีล่ะ
ลูก กูก็
น้ำแดงก็ต้องว่าบ่มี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 เถอะ
กูก็
โอ้ยไอ้คนนึงละมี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 ไอ้แล้วก็บ่มีบ่มีบ่มีวะโอ้ย พวกตายนะ
พา
กอดมาให้ยัง
พากันยางเมื่อทางเก่าได้กูไปเบิ่งอันเก็บหอยก็ได้ ประตูน้ำ <laughs> ประตูน้ำ
ไปเมือง เปลี่ยนเครื่อง ไปเฮ็ดนาเฮ็ดนาคือเก่าหั่นล่ะบ่ต้องไปดอกประตูนอกประตูน้ำมันน่ะ มา